พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จไปกู่พระอัฐิสุสานขัตติยราชตระกูลณเชียงใหม่ วัดสวนดอกพระอารามหลวงอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ ในพิธีฉลอง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีแห่งวันประสูติเจ้าดารารัศมีพระราชชายาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า ซึ่งกองทุนดารารัศมีรำลึกร่วมกับจังหวัดเชียงใหม่และทุกภาคส่วนจัดพิธีทักษิณานุปทานพิธีบวงสรวงสังเวยดวงพระวิญญาณอัญเชิญเครื่องสักการะแบบล้านนาและพิธีบายศรีทูลพระขวัญเพื่อเทิดพระเกียรติและรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณของเจ้าดารารัศมีพระราชชายาในรัชกาลที่ ห้า เป็นเจ้านายฝ่ายเหนือในราชวงศ์ทิพย์จักรจากนครเชียงใหม่ เป็นผู้ที่มีบทสำคัญต่อการรวมล้านนาเข้ากับสยามทรงฟื้นฟูศิลปะวัฒนธรรมล้านนาทรงทำนุบำรุงศาสนาบูรณวัดและพระอารามต่างๆ ประทานที่ดินส่วนพระองค์ถวายแก่วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารและทรงรวบรวมพระอัฐิเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ทุกพระองค์กับทั้งอัฐิของพระราชวงศ์ฝ่ายเหนือมาบรรจุรวมกันไว้ณสุสานราชตระกูลวัดสวนดอกพระอารามหลวงอำเภอเมืองเชียงใหม่ นอกจากนี้ทรงเป็นเจ้านายสตรีชั้นนำของประเทศทรงเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ของราชสมาคมกุหลาบแห่งประเทศอังกฤษทรงริเริ่มและสนับสนุนการปลูกกุหลาบทั่วนครเชียงใหม่และหัวเมืองใกล้เคียง ภายหลังทรงพบพันธุ์กุหลาบขนาดใหญ่สีชมพูและเรื่อทรงกลิ่นหอมตลอดเวลาและได้ประทานนามว่าจุฬาลงกรณ์รวมทั้งโปรดให้สร้างแปลงเพาะพันธุ์บนพระตำหนักม่อนจอกป๊อกบนดอยสุเทพและโปรดให้ปลูกกุหลาบจุฬาลงกรณ์โดยรอบพระตำหนัก ซึ่งต่อมาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เพาะพันธุ์กุหลาบจุฬาลงกรณ์และให้ปลูกประดับโดยรอบพระตำหนักภูพิงราชนิเวศ นอกจากนี้ภายในงานยังจัดให้มีการแสดงเทิดพระเกียรติชุดรัศมีแห่งดาราประดับฟ้าล้านนาไทยรวมสี่ชุดการแสดงประกอบด้วยการฟ้อนถวายราชสดุดีเดี่ยวจะเข้เพลงลาวแพนประกอบการฟ้อนแพนละครซอพระลอตอนปู่เจ้าเรียกไก่และการขับร้องประสานเสียงเพลงดารารัศมีซึ่งจัดขึ้นเพื่ออนุรักษ์และสืบสานพระปณิธานรักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรมอดีงามของล้านนา